สวัสดีสมาชิกนะครับ มีของดีสภาพงามๆมาฝาก1คันนะครับ หลายคนหลายท่านถามหารุ่นนี้ครับ Honda Accord นะครับ 2.0 ตัว Top Option ปี 2011 นะครับ มือเดียวป้ายแดงครับ จัดทรง VIP มางามๆแบบนี้นะครับ ชุดแต่งรอบคัน ล้อใหม่ ยางใหม่ครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ 329,000 บาทนะครับ ผ่อนได้ 6-7,000 โดยประมาณผ่อน 6 ปีครับ โทรได้ไลน์ได้นะครับ รถอยู่ที่มินบุรีครับ รถสวยสภาพมือเดียวป้ายแดงไมล์ประมาณ 210,000 กิโลเมตรนะครับ รถเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ รถสภาพนี้นะครับ ถ้าใครกำลังหา Honda Accord นะครับ ตัวนี้ปี 2011 ครับ มือเดียวป้ายแดง งามๆเลยครับ สีขาว ลงแม็กมาสวยๆ หน้าเดิมท้ายเดิม การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ไม่จมน้ำ การันตีการโอนนะครับ ใครอยู่ใกล้มินบุรีไปเช็คไปชมนะครับ สมาชิกบ้านไกลอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจัดสด จัดไฟแนนซ์ จัดให้ได้หมดครับ จัดส่งให้ได้ที่บ้านครับ ท่านสนใจก็โทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปมีไลน์นะครับ นี่ไลน์ได้โทรได้นะครับ รถสวยนะครับ ภายในออปชั่นตัวท็อปเลยครับ พวงมาลัย multifunction เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แล้วก็มีจอมาให้เรียบร้อยนะครับ มีแอร์หลังมีม่านหลังนะครับ รถสวยทรงหรูแบบนี้นะครับ ถ้าท่านกำลังตามหานะครับ คันนี้ทั้งราคาทั้งสภาพแจ่มแน่นอนนะครับ มาชมโดนทุกคนนะครับ ตั้งใจมาแล้วต้องโดนครับคันนี้ แอร์หลังเย็นสบาย ทรงหรูดูดีกว้างขวางนะครับ การซ่อมบำรุงดูแลก็ในแฟนคลับแฟนเพจก็มีนะครับ และก็มีศูนย์แล้วก็มีอู่นอกที่เป็นอู่เฉพาะของ Accord ก็มีนะครับ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับในแฟนเพจแฟนคลับของ Accord นะครับ ตัวนี้สวยหรูดูดีมีสไตล์แน่นอนนะครับ ถ้าท่านชอบ Accord ชอบค่าย Honda ก็มาชมมาเช็คดูได้เลยครับ คัดและเช็คมาเรียบร้อย การันตีให้ครับ จะส่งได้ทั่วไทยครับ รับประกันว่าสวยจริงตามรูปเป๊ะๆครับ ไม่มีหมกไม่มีโกงครับ ผมคัดและเช็ครถสวยส่งต่อรถ ให้กับสมาชิกได้เลือกได้ชมนะครับ รับรองว่าคัดไม่เป็นเช็คไม่เก่ง เราช่วยคัดเราช่วยเช็คนะครับ เรื่องคัดเรื่องเช็คเน้นเลยครับว่าไม่มีโดนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ส่วนนี้สำคัญครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ คันนี้สวยจริงนะครับ มีหลายคนหลายท่านถามหานะครับ มาแล้วครับจัดให้สมาชิกได้ชมได้ มาเลือกดูได้เลย ไปดูรถทดลองขับก็ได้ครับ ขับได้ครับ รับประกันว่า สวยจริงครับ ตามนี้เลยครับ หน้าเดิมท้ายเดิมชุดแต่งรอบคันงามๆ เอาไปใช้งานขับก็หล่อแล้วครับตัวนี้ถ้าท่านชอบก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ คันนี้สวยจริงมือ